มะม่วงแก้วขมิ้น ไม้ผลเศรษฐกิจที่โดดเด่นของเมืองไทย ด้วยเนื้อแน่นสีเหลืองทอง กลิ่นหอมรสหวานอมเปรี้ยว เป็นที่นิยมทั้งในและต่างประเทศ แต่เบื้องหลังความอร่อยนั้นมีความพยายามในการเพิ่มมูลค่าเพื่อให้ผลผลิตไม่ล้นตลาด และสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับชุมชน จังหวัดสระบุรี โดยเฉพาะอำเภอเฉลิมพระเกียรติมีเกษตรกรจำนวนมากที่ปลูกมะม่วงแก้วขมิ้น ทั้งในระดับครัวเรือนและแปลงใหญ่ ส่งผลให้บางฤดูกาลเกิดภาวะผลผลิตล้นตลาด โครงการนี้จึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อเชื่อมโยงให้กลายเป็นคลัสเตอร์การผลิตครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ ในกระบวนการต้นน้ำ เกษตรกรได้รับการส่งเสริมองค์ความรู้เรื่องการขยายพันธุ์ด้วยวิธีเสียบยอด ซึ่งช่วยให้ต้นกล้าเติบโตไวแข็งแรง และให้ผลผลิตตรงตามสายพันธุ์ เพื่อผลผลิตที่มีคุณภาพและสม่ำเสมอ กระบวนการกลางน้ำ ชุมชนได้นำมะม่วงแก้วขมิ้นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่น มะม่วงหนึบ มีรสเปรี้ยวอมหวาน เคี้ยวหนึบหนับและอุดมไปด้วยวิตามิน น้ำมะม่วง สูตรเข้มข้นรสจัดจ้าน กะหรี่ปั๊บไส้มะม่วง ที่เปลี่ยนขนมโบราณให้กลายเป็นของว่างสุดเก๋ แม้แต่เปลือกมะม่วงก็ไม่ถูกทิ้ง นำมาใช้เป็นวัตถุดิบผลิตปุ๋ยหมักธรรมชาติ ลดขยะลดต้นทุน เป็นไปตามแนวคิด Zero Waste อย่างแท้จริง กระบวนการปลายน้ำ ผลิตภัณฑ์จากมะม่วงแก้วขมิ้นถูกพัฒนาให้มีบรรจุภัณฑ์สวยงาม เพื่อช่วยส่งเสริมการจำหน่าย นอกจากนี้สมาชิกในโครงการยังได้รับความรู้เรื่องการวิเคราะห์ต้นทุน การออกแบบตราสินค้า และการประชาสัมพันธ์ผ่านคลิปวิดีโอ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นให้เข้าถึงผู้บริโภคยุคใหม่ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือสมาชิกกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 15% เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรผู้แปรรูปและคนรุ่นใหม่ในชุมชน วิถีเกษตรที่เคยเผชิญกับภาวะผลผลิตล้นตลาดของมะม่วงแก้วขมิ้น ถูกเปลี่ยนเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจและการสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน จากผลไม้พื้นถิ่นสู่ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ที่ยั่งยืน โครงการเพิ่มมูลค่ามะม่วงแก้วขมิ้นคือก้าวสำคัญของเกษตรกรและชุมชน ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างสร้างสรรค์